สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ กับช่องหัวเกรียน charnel นะครับ วันนี้เราจะมาซื้อปลากันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
โอ้โห นี่นะครับ มีปลามากมายหลายสายพันธุ์เลยนะครับ ดู โอ้โห อันนี้ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย <laughs> นี่จะตัวเล็กๆ ตัวน้อยๆก็มีนะครับ มีหลากหลายสีเลย นี่ปลาทองนะครับ ฝั่งนี้กันบ้างนะครับ ดูนะครับ โอ้โห มีเยอะเลยครับผม มีปลาคาร์ฟตัวใหญ่ๆนะครับ อันนี้ปลานางฟ้า ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะครับ ผมคิดว่าปลานางฟ้านะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่เจ้าหนูน้อย วันนี้เจ้าหนูน้อยก็มากับพ่อเขานะครับ วันนี้เขาก็ได้ตู้ปลาไปตู้หนึ่งแล้วก็พร้อมกับปลา เดินออกจากร้านยิ้มไม่หุบเลยนะครับ <laughs>
นี่นะครับ ซื้อมาเรียบร้อยนะครับ4ตัวครับ เดี๋ยวเราเอาไปปล่อยลงในบ่อกันเลยนะครับ ไปครับ
หินออกด้วยดิพ่อ
เดี๋ยวให้ทำมัน
เดี๋ยวหนูลงไปเลยนะ ทำเลยไหม ทำเลยไหม ยกหินนะ ลงไป ลูกแมวอยู่ตรงซอก ซอกข้างเตียง เขาเห็นแล้ว มาดูมันดิเดี๋ยวมันตื่นขึ้นมา
แกะถุงแกะได้ป่ะ ดุกดิกดุกดิกดุกดิก ใช่
ตัวนั่นไม่เจออะ ในนี้ไม่เป็นหรอก พ่อไปซื้อมาจากไหนอะ แกะไม่ได้
ตลาด
แกะไม่ได้ มันไม่ยอมบอก น้ำเย็นเฉียบเลย นี่ ดีกว่านะมันคงไม่เป็นไรหรอก ไปเลย ไปเลยกล้า
ออกแล้ว
ตัวอื่นกลัวไปแล้ว มันคงไม่เสร็จปลาบูหรอกใช่ไหม
ไม่
มันตัวใหญ่เกินนะ แล้วเอาไงกับปลาบูเป็นเหมือนปลาซัคเกอร์ตามธรรมชาติไหม มาพอมันกินไอ้พวกเนี้ยที่มันตายน่ะ
ไม่กินหรอก
มันบอกแล้วมันติดถุงติด
ออกไม่รอดออกไม่รอดออกไม่รอด
ถุงติดถุง
ออกมาอีกหนึ่งตัว
สมาชิกใหม่ที่ไม่รู้ว่าจะตายไหม เลยพ่อซื้อลักเล่มา
ออกพร้อมกันหมดเลยออกมาแล้ว
ปลาทองเอาไปฝึกปลาครับ ถ้าพ่อเอาถุงไป อาหารปลาพ่อ
เดี๋ยวก็ค่อยซื้อ เดี๋ยวนักเรียน
ตัวเล็กตัวเล็กใช้อากาศน้อยใช่ไหม
ใช่
พ่อไปซื้อร้านไหนดีอะ อาหารปลา แถวนี้ก็ไม่มีคนขายซะแล้ว
มีสิ
ไปดิหนูไปด้วยใส่แม่ไปอ่ะ
โอเคไหม
โอเคนะ
นี่ <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ